การเดินทางสุดหรรษาของคู่หูคู่ฮาเฉพาะกิจ คู่ก๊วนป่วนเมษา มิตร ผู้จัดการโรงแรมหนุ่ม ได้รับมอบหมายจากพ่อของฟ้าแฟนสาวของเขา ให้ดูแลโรงแรมที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวฟ้า วันหนึ่ง ฟ้าได้โทรมาบอกให้มิตรกลับบ้านที่กระบี่ในวันสงกรานต์เพราะเธอกำลังจะแต่งงาน มิตรจึงต้องตัดสินใจเดินทางกลับอย่างเร่งด่วน แต่รถของเขาเกิดอุบัติเหตุ จึงต้องหารถรับจ้างไปต่อเอง และเขาก็ได้มาพบกับบังเอิญ เจ้าของรถตู้สภาพโกโลโกโส2 วันดี4 วันซ่อม ความป่วนจึงเกิดขึ้น
ไม่เห็นมีเลยครับ
ครับ ฮัลโหล
สีเหลืองอะพี่
เหลืองขนาดนะครับพี่
เหลืองอ๋อยเลยเปล่า
เหลืองอ๋อยนะครับ ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ไงครับคุณผู้จัดการโรงแรม จะไปกระบี่เหรอครับ
เออเท่าไหร่อ่ะ
น้ำมันเติมให้ผมนะครับ 25,000
25,000เหรอ นี่แพงกว่าเครื่องบินอีก แค่เนี้ย3,000ก็รู้แล้วไอ้ล่ำเตี้ยเอ้ย
ไม่ไปก็ไม่มีใครว่าเลยนะครับคุณผู้จัดการโรงแรม
พี่คะ พี่คะ คือหนูจะไปกรุงเทพอะค่ะ แล้วก็มีธุระด่วนด้วย แต่ว่าไม่มีตังค์เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร 1,500 เดี๋ยวน้ำมันพี่เติมให้
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว 25,000ก็25,000เก็บกระเป๋าด้วย
25,000เฉพาะค่ารถนะครับ ถ้าจะให้ขนกระเป๋าให้เนี่ย มันต้องมีค่าแรง ตกลงจะไปไหมครับ คุณผู้จัดการโรงแรม ถ้าไปเอากระเป๋าขึ้นด้วย เดี๋ยวเวลา
คืนนี้เวลา 20:30 น.